ยังไม่มีส่วนต่อขยายนะครับสำหรับ รถไฟฟ้าสายสีทอง ก็ยังเป็น3สถานีเดิมนะครับ นี่คือสถานีคลองสานนะครับ อยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลตากสินนะ ถนนเขาก็ทำเสร็จแล้วล่ะ หน้าโรงพยาบาลตากสินนะครับ สี่แยกคลองสาน เขาทำเสร็จแล้วนะเนี่ยถนนเขาก็ตีเส้นจราจรกันหมดแล้ว ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ถนนเจริญนครนะครับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทอง จากแยกคลองสานนะครับ ก็จะเหลือทาสีนะตรง อะไรเนี่ยตัว ขอบทางนะครับนี่ยังทาสีไม่หมด นี่ก็ มาหน้าห้างไอคอนสยามนะครับ ทางม้าลายเอ่ยอะไรเอ่ยนี่เขาทำกันหมดแล้วก็เหลือ มาทาตรงเนี้ยตรงขอบกั้น จุดกลับรถเนี่ยตรงเสาเนี่ยครับยังไม่ได้ทา นี่คือเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ ถนนเจริญนครนี่ทางม้าลายเขาทำ แล้ว รถเมล์ สาย 84 นะครับรถเมล์ ยูโร เส้นนี้นะก็จะมีรถเมล์สาย6นะครับ บางลำพูพระประแดง แล้วก็สายตองหนึ่ง คลองสานดาวคะนองวงเวียนใหญ่ตลาดภู แล้วก็สาย อะไรอ่ะ105ใช่ไหม มหาชัยเมืองใหม่คลองสาน ก็มีสาย3ก็ผ่านนะ ถนนเส้นนี้ ไปกันต่อนะครับ เลาะดู นี่เขาก็ทำเส้นจราจรทำทางม้าลายทำอะไร ก็พาเลาะดูนะครับบรรยากาศเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ ถนนหนทางแถวนี้ เราทำกันเสร็จแล้วนะครับนี่ วันนี้พาเลาะอีกแล้วนะครับลัดเลาะไปตามตอกซอกซอย นี่ครับ เส้นทางลัดนะ นี่คือกรุงเทพมหานครนะครับ คนกรุงเทพเขาก็จะอาศัยอยู่กันอย่างนี้นะครับนี่ ตอกซอกซอยนะครับ ออกซ้ายมา ซอยแคบๆนะ ดูสิ ผมจะไปออกไหนนะครับนี่ จะไปออกถนนกรุงธนบุรีนะครับลัดเลาะออกมา พอดีกับตัวรถเลยนะครับ นี่ ก็มาออกตรงนี้นะครับ สถานีกรุงธนบุรีนะครับ ทั้งสายสีทองและสายสีเขียวนะครับ เขาทำเสร็จหมดแล้วนะครับนี่คือด้านล่างนะครับของ สถานีรถไฟฟ้านะครับสายสีทอง นี่ครับเข้ามาทางขวาแล้วก็ออกซ้ายนะครับตรงไปก็จะไปขึ้นสะพาน สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับวันนี้พาเลาะดู แนวก่อสร้างนะครับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทอง เขาสร้างถนนกันเสร็จหมดแล้วนะครับ รถก็ไม่ติดแล้วนะครับก็วิ่งกันสบาย แล้วก็กลับมาถึงแยกเป๊ปซี่นะครับเหมือนเดิม วกไปวนมานะครับ เขากำลังตีเส้นจราจรกันอยู่นะครับฝั่งนี้เนี่ย ก็ เที่ยวก่อนผมมารีวิวนี่เขายังไม่ได้ตีนะนี่ทางม้าลายก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆครับ ฟุตบาททางเท้าอะไรก็ ทำกันเสร็จแล้วนะครับนี่คือถนนเจริญนคร ก็มาเก็บก็เขาก็กำลังเก็บรายละเอียดกันอยู่นะครับปิดฝาท่ออะไรกันอย่างนี้นะ นี่เจริญนครซอย10นะผมก็ทำงานอยู่ซอยนี้แหละสมัย เมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับ เลาะดูบรรยากาศถนนเจริญนครนะครับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทอง เราทำเสร็จแล้วนะครับนี่ วิ่งสบายเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะไม่ใช่วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ นี่ทางเลี้ยวเข้าห้างนะ ถนนนี่กว้างเลยนะครับ สี่แยกท่าน้ำคลองสานนะครับเลี้ยวซ้ายก็ เป็นถนนเจริญรัตน์นะครับไปออกตลาดวงเวียนใหญ่ ฝั่งขวาก็เป็นซอยเจริญนครซอย1นะครับ ตลาดท่าน้ำคลองสานนะครับ นี่ครับ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับถนนเจริญนคร อัปเดตให้ดูกันนะครับ นี่ก็สี่แยกคลองสานนะครับ หน้าโรงพยาบาลตากสิน นี่ครับ ตรงไปก็วงเวียนใหญ่ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง Bao rin ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ให้กับช่อง Bao rin ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ